Jaaja Channel
สวัสดีค่ะ อันยองฮาเซโย วันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยวโบราณรสเด็ด
งั้นอย่ารอช้าไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ห้วยราชนะคะ
มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ได้มากินร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs>
มากินบ่อยมากค่ะ อร่อยมาก น้ำซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆ
น้ำซุปพะโล้ครับผม
พี่เจ้าของร้านนะคะ บอกว่า
เขาเข้าใจว่า
ก๋วยเตี๋ยวของเขานั้นเป็นน้ำซุปพะโล้นะคะ ไม่ใช่น้ำตก แต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นน้ำตกนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ฝนตก อันนี้ก็ทำร้านใหม่ใช่ไหมคะ สวยมากใหญ่เวอร์วังอลังการค่ะ แต่ก่อนเป็นร้านเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นแนววินเทจเนาะ เป็นสังกะสีนะคะ นี่นะคะ
สั่งเส้นเล็กนะคะพิเศษ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนทานกันเลยนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะ เปิดมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ จากเมื่อก่อนแกเคยขายอยู่หน้าสถานีรถไฟห้วยราชค่ะ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้ย้ายมาเปิดร้านอยู่ที่บ้านของตัวเองค่ะ ห่างจากหน้าสถานีรถไฟประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณของที่นี่นะคะ ขายดิบขายดีมากจ้า จ๋าจะพาทุกคนเข้าเมืองนะคะ ไปซื้อวัตถุดิบมาต้มน้ำปลาร้าค่ะ เก็บเอาไว้ใส่ยำใส่ส้มตำก็ได้นะคะ
เรามาดูกันเลย อันนี้มีห่อใหญ่นะคะ นี่นะคะมะขามเปียกเราก็ต้องใช้
ที่จ๋าจะทำน้ำปลาร้านะคะ ก็เพราะว่าน้ำปลาร้าที่ซื้อเนี่ย มัน
เอาไว้ต้มน้ำปลาร้า
ไม่ค่อยนัวค่ะ แล้วที่สำคัญเราทำไว้ทานเองนะคะ เก็บไว้ทานได้นานด้วยค่ะ
ก็
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อบ่อยๆเนาะ
ต้มน้ำปลาร้าจะตำส้มตำและอีกอย่างจ๋าชอบตำส้มตำทานเองด้วยค่ะ
มาตลาดฝนตกนะคะ แบบตกหนักมากค่ะ สับปะรดก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบของเรานะคะ ที่เราต้องใส่
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่ต้มน้ำปลาร้ามาครบแล้วนะคะเราเรารอไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันยองฮาเซโย วันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาดูวิธีการต้มน้ำปลาร้าสูตรเด็ด ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะจ๋าพาทุกคนมาทำน้ำปลาร้านะคะ ก็คือต้มน้ำปลาร้าไว้ใส่ยำใส่ส้มตำนะคะ เป็นสูตรเฉพาะเลยค่ะ ไปดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง ค่ะ วัตถุดิบที่ทำในวันนี้นะคะ ก็จะมี สับปะรดนะคะ มีรสดีค่ะ มีชูรส มี น้ำกระเทียมดอง มีมะขามเปียก แล้วก็มีกะปิ ค่ะ เราเริ่มจากใส่น้ำปลาร้าไปก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าไปสอง ค่ะ ใส่ปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ จะมาใส่ สับปะรดไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ รสดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ผงชูรสไปสองช้อนนะคะ ก็นี่นะคะ มะขามเปียกนะคะ อันนี้ใส่ไปหมดเลยค่ะ อันนี้กะปินะคะ กะปิใส่ไปหนึ่งกระปุกค่ะ ใส่ไปเลย น้ำกระเทียมดองใส่ไปค่ะหนึ่งถุงนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ เล็กน้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใส่ไปเลยหนึ่ง หนึ่งขวดเล็กนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เอาไปตั้งเตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนตั้งเตาค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ อันนี้จะใส่ปลาร้าเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ พอน้ำปลาร้าเดือดแล้ว เราก็คนเขาหน่อยนะคะ คนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกอย่างมันเข้ากันค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็เขาก็จะเริ่มนัวมากปลาร้าสูตรนี้ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าของเรา งั้นเราไปดูตอนกรองน้ำปลาร้าที่เย็นแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองให้ดูค่ะ นี่นะคะได้แล้วค่ะ กรองเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้หนึ่งขวดพอดีนะคะ หนึ่งขวดเต็มค่ะ จะจะเก็บไว้ตำส้มตำนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนต้มน้ำปลาร้านะคะ อี พี หน้าจ๋าจะพาไปทำอะไร ไปทำเมนูอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Jaaja Channel ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย